22นัน เป็นอะไรถ่ายสิ
เยอะ
โอ้โห
ก็คงถ้าเป็นสากลก็สำเนียงแล้วก็จริงๆแบบเสียงยังบางอยู่มากๆค่ะ
ในนี้เขาบอกว่า ใช่ มีอยู่สองเรื่อง คือเรื่องการเต้นและภาษา
ภาษาภาษาภาษา
ทั้งคู่เลย
ภาษาภาษา
ก็เลยได้ จัดเพลงนี้ให้มา
เดี๋ยว ตอนเนี้ยไม่กังวลไม่กังวลภาษาไม่กังวลเต้นละกังวลชุดอย่างเดียวเลย
สู้สู้
โอ้
Can't Fight the Moonlight LeAnn Rimes 23